สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อแท้ TRD ขอบ ยี่สิบ นะคะ มีเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลย ชุดนี้จะมาพร้อมยางดันลอปนะคะ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ ล้อแท้ TRD นะคะ ขอบ ยี่สิบ สวยๆนะคะ นี่ ยางดันลอปนะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ นี่เส้นที่หนึ่งนะคะ นี่เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ ดอกยางคือ ดอกยางคือสวยมากๆนะคะ นี่ดอกยางหนาแล้วก็สวยมากๆเลย พร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ล้อสวยยางสวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ล้อสวยยางสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ เดิมๆสวยๆเลย ชุดนี้นะคะ ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ เป็นล้อแท้ TRD ขอบ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมยางดันลอป สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบเอ็ด เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ หนามากๆนะคะ นี่ เอาไปใช้งานนะคะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่นำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ สวยมากๆเลย จะเป็นยางใหม่ยางมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ จะเป็นล้อบรรทุกนะคะ ห้ารูหกรู นี่ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่สวยๆนะคะ นี่ นี่ นี่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ถ้าเป็นยางดันลอปนะคะ นี่ยางดันลอปนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นยางบิสโตนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ นี่จะเป็นป้ายแดงนะคะ อีซูซุขอบสิบหกนะคะ ก็มีนะคะ นี่สวยมากๆนะคะ ยางปียี่สิบสี่นะคะ นี่แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ นี่ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ นี่จะเป็นรีโวนะคะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลย จะเป็นใบพัดขอบยี่สิบนะคะ สวยๆนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ออฟโรดสายลุย นี่ เล็บเหี่ยวแท้อีซูซุนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ มาพร้อมยาง เอ็ม ที นะคะ Maxxis เอ็ม ที สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะ นี่สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย หยดน้ำห้ารูขอบสิบหกนะคะ มีมาแล้วนะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ จะเป็นสายลุยนะคะ หยดน้ำหกรูนะคะ สวยๆ มีให้เลือกหลายชุดเลย จะเป็นป้ายแดงฟอร์ดนะคะ ขอบสิบแปดนะคะ นี่ มาแล้วนะคะ นี่ สอบถามได้ที่นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์เก้าเก้าสามห้าสี่สี่สี่หกแปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่แวะมาอุดหนุนทุกทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า